เราจะทำสิ่งที่ไม่ค่อยมีใครพามาดู เราจะคิดอย่างแรกเลยว่าอะไรนะ บ้านที่เราจะซื้อเนี่ยจะมีคุณภาพดีจริงไหม
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนลืมไปก็คือคุณภาพที่อยู่ที่การก่อสร้างของบ้าน ต้องทำให้เราตายก่อนบ้านอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ The Roommaker นะครับและวันนี้เราจะทำสิ่งที่ไม่ค่อยมีใครพามาดูไหม
ครับผม หลายคนคิดว่าเราจะมาโชว์บ้านตัวอย่างที่คุณเห็นอยู่ข้างหลังนี้แต่ว่าเลิกคิดเพราะว่าเวลาใครที่จะมาดูบ้านโครงการส่วนใหญ่เนี่ย
ใช่ อ่ะฮะ อืม
ก็จะมุ่งเน้นไปที่อะไร
ไปไหนไปไหนไปไหน
คุณมุ่งเน้นไปที่อะไรก่อนเซลล์คุณมุ่งเน้นไปที่เซลล์ก่อนคุยดียิ้มแย้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เนี่ยคุณ
เดินดูครบเลยทุกหลังเลย
คุณก็จะไล่ดูบ้านโครงการ
ทุกท้ายดูไปเลยดูไปเลย
ทุกไทป์อ่าทั้งที่จริงแล้วซื้อได้แค่ไทป์เล็กสุด
เอามาแล้วเอาดีๆปกติเราเข้ามาดูแล้วเราจะเจอกับอะไรก่อนสิ่งที่อยู่หน้าโครงการเลย
อ่าคนส่วนใหญ่ก็ อ่าคนส่วนใหญ่ก็ไปดู facility
โอเค
ดู location ดูราคา
โอเค แล้วก็เข้าไปดูอะไรต่อบ้านตัวอย่าง
ไปดูสไตล์บ้านตัวอย่างนะครับแต่
อ๋อ เห็นเขาบิวอง built-in กันยุบยาบสวยงามเลย
สวยงามแล้วก็เอ้ยหลงแบบเผลอไปซื้ออะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนลืมไปก็คือคุณภาพที่อยู่ที่การก่อสร้างของบ้าน quality begin inside
อ๋อ อ๋อ อ๋อคุณภาพอะไรที่มันเป็นคุณภาพที่มันอยู่ในเนื้อในเนาะ
<laughs> ครับ ใช่
นะครับอ่ะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับเพราะตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่โครงการศุภาลัยเรควิวศรีสมานปทุมธานีนั่นเองนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
ซึ่งนับว่าเป็นบ้านเดี่ยวหลังโตสองชั้นแล้วก็เป็นไง facility ส่วนกงส่วนกลางอะไรอย่างงี้ผมว่าหายห่วง
ไอ้คำที่ผมบอกว่า quality begin inside เนี่ย
อืม
คุณภาพที่อยู่ภายในการก่อสร้างเป็นยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเตรียมค้อนมา
เฮ้ยเป็นไร
เดี๋ยวจะมาทุบให้ดู
<laughs> เพราะตอนนี้เขาจัดเป็นเขาเรียกว่า Experience Home
อ่า
อ่ะเขาจะมาโชว์เกี่ยวกับวิศวกรรมการก่อสร้างงานออกแบบอะไรต่างๆใช่
พาเข้าไปดูข้างในกันเขาสละบ้านมาหนึ่งหลังเลยเพื่อมาทำ
ใช่
exhibition เหล่านี้นะครับแล้วก็
อ่า
educate ไปด้วยแล้วก็ให้คนที่มาซื้อเห็นว่าคุณภาพในการก่อสร้างเนี่ยเขาทำเป็นขั้นตอนเป็นระบบยังไงบ้าง
ลุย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 
ครับผมและนี่ก็คือนะครับบ้านตัวอย่างที่เรากล่าวถึงกัน
ครับ
ผมว่ามันดีมากนะคืออย่างเงี้ยเวลาเราเคยไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ยมันจะมีลักษณะ
ใช่ ถูกต้อง
museum ที่เล่าถึงวิศวกรรมการก่อสร้างให้เห็นแต่ว่าเมืองไทยอ่ะไม่เคยมีใครมา educate ใช่เพราะฉะนั้นคลิปเนี่ยคุณต้องดูเลยไม่ว่าคุณจะซื้อบ้านศุภาลัยหรือคุณจะไปสร้างบ้านเองก็ตามหรือว่าอย่างน้อยได้ความรู้ว่าแต่ละขั้นตอนอ่ะมันควรจะต้องมีอะไรบ้าง
อ๋อ น้อยน้อยน้อย อ่ะฮะ ครับ อ๋อน่าสนใจ เราจะคิดอย่างแรกเลยว่าอะไรนะบ้านที่เราจะซื้อเนี่ยจะมีคุณภาพดีจริงไหม
เราจะตายก่อนหรือบ้านจะพังก่อนเอ้ยเอ้ยอันนี้เรื่องจริงเลยเพราะว่าหลายคนอ่ะคนไทยอ่ะบางคนอ่ะกู้ซื้อบ้านมันทั้งชีวิตนะ
<laughs> ครับ ใช่
เออเพราะฉะนั้นอ่ะการเลือกคุณภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ
ซึ่งน้อยคนน้อยโครงการน้อยผู้รับเหมาน้อยวงภู
ครับ
<laughs> ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
น้อย น้อยนะที่ที่จะมีโครงการนะเนาะที่เขามาเปิดขั้นตอนต่างๆให้เราชมแบบนี้เอาสักแบบสามหมวดหมู่ไหมนะครับ
เออครับ ครับ หมวดแรกคือ
หมวดแรกเราไปที่หมวดเกี่ยวกับผนังก่อน
มาดูกันว่าจริงๆเนี่ยผนังที่ถูกต้องอ่ะมันมีอะไรบ้าง
โอเค
เดี๋ยวนี้ใครๆก็ใช้อิฐมวลเบาในการก่ออันนี้มันคือเขาเรียกว่ามันเป็นมันเป็นโครงเป็นกรอบอ่ะทุกทุกอันที่มันมีกรอบประตูหน้าต่างมันควรจะมีขอบอันนี้ซึ่งข้างในอ่ะมันจะมีเหล็กแล้วก็หล่อเป็นปูนทับนะครับ
ครับ อ่ะ อ่ะเราเรียกว่าอะไร อ่า
แนวตั้งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเสาเอ็นส่วนแนวขวางเนี่ยเขาเรียกทับหลังพอเราทำเสาเอ็นเสร็จปุ๊บทำซับทับหลังเสร็จปั๊บคราวนี้เราก็มาก่ออิฐ
แนว อืม อ่ะก่ออิฐเนี่ยไอการก่ออิฐเนี่ยไม่ใช่ก่อให้เป็นแบบชิ้นให้มันสมมาตรกัน
ครับ เออคือคนคน
เรียงเป็นเลโก้
คนปกติไม่รู้นะจะไปก่อแบบเข้าครึ่งกลางห้าสิบห้าสิบอืมซึ่งอย่างนั้นอ่ะมันจะทำให้ความแข็งแรงทางวิศวกรรมอ่ะ
อ๋อ อ่ะฮะ ลดลง
สู้แบบนี้ไม่ได้
อ่ะนะครับก็เป็นแบบหนึ่งต่อสามหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะคือเรียกง่ายๆว่ามีการก่อสลับกันจากนั้นไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับไอ้พวกตามรอยต่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างรอยเชื่อมระหว่างเสาเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าอะไรอันนี้เหล็กกงไก่เหรอผมผม
อ่า หนึ่ง ครับ ลวดตะข่ายกรงไก่อ่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวคอย
อ่า
support
อืม
เออคอยที่แบบว่ากระจายกระจายรอยแตกร้าวเป็นตัวยึดจับอืมเพราะบางทีเนี่ยฉาบลงไปแรงยึดจับบนเนี่ยเขาน้อยเกินไปทีนี้เรามาดู
อ่า ครับ
layer ของการฉาบบ้างว่าหลังจากที่เรามีตะข่ายกรงไก่ไปแล้วเนี่ย
อยากดูอยากดู
มันต่อไปด้วยอะไรบ้างครับ
อ่ะอ่ะการฉาบผนังนะครับอ่ะการฉาบผนังเนี่ยก็เพิ่มรายละเอียดให้นิดนึงว่าคุณจะใช้ปูนก่อปูนฉาบเนี่ยก็จะต้องใช้ปูนก่อปูนฉาบที่เป็นสำหรับอิฐมวลเบานะค่รับแต่ส่วนใหญ่ปูนฉาบมันก็จะมีเม็ดทรายเนาะนะครับ
อ่า ครับ ให้ถูกต้องใช ซึ่งบางบ้านก็รับได้
อ่ะฮะ
ไม่อยากให้มันเรียบก็ได้แต่บางคนมีคำถามว่าเฮ้ยถ้าอยากให้มันเรียบเนียนกริบอ่ะ
ถูกต้อง เนียบเลยเนียบเลย
อ่ามันทำไงมันก็เหมือนเวลาผู้หญิงทารองพื้น
โอเคเราก็ต้อง
process นี้เขา เรียกว่าอ่า
skim coat
skim coat ครับ
อ่านะครับหรือจริงๆก็คือคุณภาพจริงๆของบ้านที่เรามาถ่ายในวันนี้ที่เราเห็นมองไปที่ผนังสีขาวได้เลยนะครับมันมีความเรียบเนียนเป็นพิเศษ
อืม อ่า
อ่ะขั้นตอนสำคัญจริงๆหลายคนมองข้ามไปคือการทาสีรองพื้นนะครับจริงๆอ่ะจะต้องไปเลือกเกรดเลือกสีเลือกแบรนด์อะไรต่างๆของสีรองพื้นให้ดีด้วยนะจนมาถึงสีจริงก็คือสีทับหน้าเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความสวยงามดีไซน์และควรจะต้องเป็นสีประเภท
ครับ อืม อืม ครับ
top brand อ่ะอ่ะแบรนด์ต่างๆอ่ะอย่างเช่นของ
อ่า
ที โอ เอ เนาะอย่างเช่นเราเคยได้ยินบ่อยว่า
ครับ
ที โอ เอ Duraclean นะครับหรือว่า
อือหือ
Organic Paint นะนะครับพอเรามาใช้แบบนี้มันก็จะมีคุณสมบัติของสีตามมา
ครับ ใช่
ยกตัวอย่างเช่นการเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายกว่า สี่แสนห้าหมื่น ครั้งมันก็จะไปเหมาะกับบ้านที่อาจจะมีเด็กลงเด็กเล็กหรือว่ามีโอกาสโดนคราบสกปรกได้เยอะเนี่ยมันก็จะไปเช็ดล้างได้ง่ายจะเป็นสีกลุ่มที่มันมีแบบ
อืม ครับ
option อย่างเช่นว่ามีสารพิษสารระเหยต่ำหรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เรียกว่า Low วี โอ ซี
อ่าอันนั้นก็จะเพิ่มเติมในเรื่องของการที่ทำให้แบบว่าใส่ใจในเรื่องของสัตว์เลี้ยงคือจริงๆอ่ะมนุษย์อาจจะไม่เท่าไหร่นะแต่เด็กน้อยหรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมัน
อ่ะฮะ อ่ะฮะ ครับ
sensitive
อ่ะ
ในเรื่องของการหายใจเข้าไป
หรืออีกเรื่องนึงก็คือเรื่องพวก Silver Ion นะเนาะที่มีส่วนผสมอยู่ในตัวสีเนี่ยเวลาที่เราใช้งานเนี่ยก็จะเป็นแบบหมดห่วงเรื่องอะไรเชื้อราแบคทีเรียอะไรต่างๆนะครับก็ใครที่ห่วงเรื่องนี้อยู่เนี่ยก็รับรองได้ไอเดีย
ครับ อืม อืม อันนี้คืองานผนังก่อนนะเริ่มต้นก่อนเดี๋ยวเราพาไปดูงานพื้น
อย่างเดียว ไปดูกันบ้าง
อ่ะ ครับ
เรื่องนี้แหละที่เรามองไม่ค่อยเห็นกัน
ครับผมพื้นเลยนะครับคือตั้งแต่ก้าวเข้าบ้านมาเนี่ยคุณต้องเหยียบบนพื้นก่อน
อ่าฮะ ใช่
และนี่คือเราพามาดู section ของพื้นที่ถูกต้องนะครับอันแรกเลยพื้นโครงสร้าง
อืม อ่าฮะ
คือปกติเวลาทำบ้านเนี่ยพื้นโครงสร้างเนี่ยจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด
เชื่อมไปกับงานคานรับน้ำหนักเชื่อมไปกับงานโครงสร้างต่างๆเนี่ยเพื่อให้พื้นเกิดความแข็งแรงเนาะขาวๆแบบนี้ก็คือพื้นเป็นพื้นซีเมนต์ปรับระดับนะครับก็จะเป็นการอาจจะเป็นการปรับ
อ่านี่เป็นอย่างนี้ ครับ อืม
slope ปรับความลาดเอียงปรับให้มันเรียบนะครับ
ใช่ใช่ตัวเซตระดับอีกครั้งหนึ่งเพื่อบ่งบอกว่าคุณจะ
อืม
finishing ด้วยอะไรกระเบื้องความหนาแบบหนึ่งหินแบบหนึ่งพื้นไม้แบบหนึ่งนะครับ
อ่ะ อืม อืมในการปูกระเบื้องที่ดีเนี่ยจริงๆมันก็มาตั้งแต่ไอตัวปูนปรับระดับนี่แหละแล้วก็จะเรียกได้ว่าไงนะใช้เกียงนะครับเกียงหวีเนี่ยปาดเข้าไปด้วยกาวซีเมนต์นะครับ
อ่า ซี่ๆอย่างนี้อ่าเพื่อเพิ่ม
ใช่
texture หรือว่าการยึดเกาะลงไปนะครับ
ใช่ครับส่วนพื้นที่ในการใช้งานนะครับเราก็จะแบ่งเป็นพื้นที่ลานจอดรถพื้นที่ภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราใช้งานหนักเนาะแต่ถ้าเป็นเกรดในบ้านเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้เป็นพวกกระเบื้องเกรด
อ่า
porcelain size เท่าไหร่
หกสิบ หกสิบนี่ก็หรูแล้วแต่โครงการเนี่ยคือให้สเปค over ขึ้นมานะครับเป็น
ครับ
แปดสิบคูณแปดสิบ เซนซึ่งข้อดีก็คือว่ารอยต่อของบ้านมันจะน้อยลง
โอ้ใหญ่ อ่าอ่ะคราวนี้พื้นที่ใช้งานหนักไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ที่อาจจะต้องการความแบบนุ่มสบายเท้ากันบ้างไหม
ครับ
จากพื้นกระเบื้องครับอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยน
ครับ
feel กันเป็นไง
อ่าคืออยากให้เห็นว่าบ้านหลังนึงอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นกระเบื้องทั้งหมดเนาะ
อ่ะ
อย่างพอเข้ามาในส่วนพักผ่อนที่เป็นห้องนอนหรือว่าห้องผู้สูงอายุเนี่ยเราก็เปลี่ยน
อืมอืม
feeling เป็นพื้นไม้ได้
พื้นที่เป็นแบบ เอส พี ซีแบบเนี้ยมันก็จะเป็นกลุ่มพื้นที่แบบ
อืม
stone plastic composite อ่ะก็คือมีการผสมผงหินลงไปได้เรื่องความแข็งแรงอยู่คุณจะมาลากเก้าองเก้าอี้ทำงานอะไรแบบนี้หายห่วง
ใช่ ใช่ สบาย
อ่านะครับ
คือคือต้องบอกว่าเมื่อก่อนน่ะพื้นไม้กับชั้นหนึ่งอ่ะมันมีความ
อืม
conflict กันในเรื่องของความชื้นบ้านเรามันมีโอกาสไม่ทนทานพอมีตัวนี้ออกมาเนี่ยมันมาช่วยตรงนี้ตอบโจทย์แต่เนี้ย
ครับ ถูกครับ ครับ อืม
feeling มันได้แบบความเป็นไม้แบบใกล้เคียงมากครับอ่า
อ๋อโครงสร้างโครงสร้างก่อนอ่ะโครงสร้างเหมือนเดิมเลยนะครับแต่เริ่มมาต่างกันตรงนี้ก็คือจะมีโฟมเขาเรียกว่าเป็นพวกโฟมดำเนี่ยให้ได้ความรู้สึกแบบนุ่มสบายด้วยแล้วก็มีการปรับระดับพื้นด้วย
ครับ อ่าครับ ใช่ เป็นตัว support นี่ผมเปิดให้ดูแผ่นหนึ่ง
อ่ะแล้วก็ เอสพีซี เนี่ยนะครับก็จะมาเป็นแบบเขาเรียกว่าคลิกล็อกก็คือว่าเป็นการสอดล็อกเข้าหากันเพื่อให้แผ่นเนี่ยยึดผสานกันไปทั่วทั้งพื้นที่ติดตั้งได้รวดเร็วด้วยแล้วก็มีความแข็งแรงอยู่ด้วยนะครับ
อ่ะ ใช่ อันนี้ ครับคุณอยากใช้ feeling ที่เป็นไม้ใกล้เคียงจริงกว่านี้อีก
มีความหรูหราไปเลย
Engineer Wood ตอบโจทย์นะครับเดี๋ยวเราให้ดูกันที่ชั้นบน
เดี๋ยวดูกัน นะครับในบริเวณชั้นสองโอ้ผมว่า
อ่า นี่ feeling มันเปลี่ยนไปเห็นไหมมันรู้สึกหรูหราขึ้นแล้วก็เพราะว่าจริงๆอ่ะมันคือไม้จริงหรือที่เขาเรียกว่า
ใช่ หรูหราเลย
Engineer Wood
คือหลายคนอ่ะเคยได้ยินแต่พอไปฟังราคาแล้วอุ้ยถอยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีตัวเทียบแบบกระเบื้องยางก็มี
อ่าตัวนี้ตัวนี้ ใช
เอส พีซี
่ตัวนี้ราคาจะแรงนิดนึงแต่ว่าก็ได้
ก็มี ครับ
feeling ความเป็นไม้โครงสร้างการปูก่อนมันจะมันจะต่างไปนิดนึงแค่มันจะมี
เหมือนเดิม อ่ะ
layer ของการเพิ่ม smart board มา
สมาร์ทบอร์ดมา
ตัวเนี้ยมันมีความเป็นไม้จริงคือไม้จริงอ่ะจะอยู่ที่ผิวหน้า
อ่ะฮะ
ครับส่วนด้านหลังจะเป็นไม้อัดเพราะฉะนั้นมันมีความยืดหยุ่น smart board จึงจำเป็นที่ต้องมา support นี่อันนี้คือได้ความรู้ไปเลยวิธีการปูต่างๆนี่
อ่า อ่าผิวหน้าที่บอกก็คือเป็นเหมือนการสานแผ่นไม้บางๆมานะครับแล้วก็มาเดินแล้วก็เขาจะมีฟิล์มมีอะไรไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรงเนาะจริงๆเขาจะมีพวกแบบ
ใช่ ครับ
protect ด้านหน้าอีกทีนึงแต่ เทคนิคที่เขาอะไม่ไปทำลายธรรมชาติมาก ไม่ต้องมาตัดแผ่นไม้จริงชิ้นหนาขนาดนี้มาแล้วเนี่ย
อืม
ก็คือเขาจะใช้พวกกลุ่มไม้อัดเนี่ยมาอัดกัน
แพงด้วยแพงด้วย
อ่ะแพงด้วย
ครับ
อ่ะแล้วก็ในการทำเนี่ยเราจะเห็นว่ามีชั้นๆเป็น layer เหมือนขนมชั้นอยู่เขาจะมีการไขว้ไม้ด้วยนะคือด้านแผ่นแรกสมมติแผ่นแรกมาแนวนี้อีกแผ่นหนึ่งก็จะมาไขว้ไขว้ไขว้กันอย่างเงี้ย
อ่ะ ครับ อืม
เพื่อให้เกิดการที่แบบไม้จริงเนี่ยมันมีการยืดหดอยู่แล้ว
ครับ
มันจะได้ยืดหดเขาเรียกว่าไงแบบสมดุลกัน
อ่าครับผม
อ่านะครับ ใครชอบของที่มีความพรีเมียม เดินแล้วรู้สึกสบายเท้าเหมือนเดินอยู่บนไม้จริง นี่ตอนนี้ผมมาเลคเชอร์รอ
ครับ อ่า
อันเนี้ยเป็นขั้นตอนที่เราไม่ค่อยได้เห็น
แต่จริงๆมันเป็นส่วนสำคัญเพราะบ้านเราอ่ะเดินขึ้นเดินลงทุกวันจริงๆแล้วเวลาบันไดที่เป็นคอสลอโครงสร้างเสริมเหล็กแบบเนี้ยข้างในเนี่ยโครงเป็นยังไงครับ
อืม อ่านี่ก็จะมีการผูกเหล็กเสริมเหล็กอะไรต่างๆ
อืม
ก็ไม่ต้องเจาะลึกเยอะเนาะแต่จะได้รู้ว่าอ่ะไอ้คำว่าบันไดที่แข็งแรง
ใช่อ่ะ
คุณเดินไปเนี่ยสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีแหละ แล้วมันแบบมีการสั่นไหวสั่นคลอน มีการโยกตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
อืม
ทำไมมันต้องทำให้แข็งแรงด้วยนะครับ
ใช่เพราะจริงๆอ่ะถ้าวันเราดูเป็นปูนอ่ะเคาะดูค่อนข้างที่จะ stable เลยผูกเหล็กแบบนี้เขาก็จะเอาไม้แบบมาประกบน่าจะเคยเห็นพอเทปูนลงไปก็ได้รูปทรงแล้วทีนี้ก็มา
อ่า ครับ อ้าว อ๋อ
finishing ด้วยพื้นไม้พวกนี้ที่เราเห็นก็จะประกอบไปด้วยลูกตั้งนะครับ
อาหารลูกตั้ง
อันนี้ลูกนอน
อันนี้คือเป็นเรื่องของความเนี้ยบของงานแหละสมมติว่าถ้าลูกตั้งเนี่ยบางบ้านจะไปประหยัดจะไปทาสีตรงนี้อ่ะก็จะแบบก็จะเปื้อนง่ายนะครับอ่ะแต่ถ้าลูกตั้งเนี่ยมันมีเพื่อแบบเป็นการกันชนอ่ะ
อืม ทาสีขาวอ่า ใช่ ครับ
เนาะกันชนจะได้แบบว่ามีคุณภาพแผ่นเต็มด้วยนะครับ
การเตะ อ่า ใช่แล้วก็ตัวลูกนอนเนี่ยส่วนใหญ่ที่ทำเนี่ยเขาก็จะทำให้มันยาวยื่นออกมาเป็นเหมือนจมูกบันได
ลูกนอน เนี่ยสำคัญ อ่ะ
เพื่อมาเก็บนี่ถ้าเราไม่เก็บนะจะเห็นว่าลูกตั้งเนี่ยไม่เรียบร้อยอย่างตัวเนี้ยที่เขาเลือกใช้มาก็เป็นพวกไม้ยางพารา
ครับ อ่ะฮะ
ไม้ยางพาราประสานที่เราเห็นนี่แหละ
ด้านในใช่ไหม
ใช่ซึ่งปกติเนี่ยเวลาผมไปเห็นน่ะเราเอามาใช้เลยเนี่ยมันจะดูใช้คำว่ามันดู
อ๋อ
look cheap
โอเคถูกต้อง
เพราะว่ามันจะเป็นเอ่อเป็นคล้ายๆเป็นไม้จอยต่อกันมันก็จะดูแบบดูไม่เป็น
เป็นจอยเป็นตัดมาอ่า
solid wood นะครับเนี่ยเราใช้พวกไม้ยางพาราพวกนั้นเป็นโครงได้
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็มาปิดผิวด้วยวีเนียร์วีเนียร์ก็คือเป็นผิวไม้จริงเลยแต่ว่าเขาฝานมาแค่ตัวหน้าไม้
อ่า ครับ อ่าแต่แน่นอนนะครับด้วยคุณภาพมาขนาดนี้นะครับเขาก็ต้องมีการอบปวกกันมอดกันนู่นกันนี่ทำอะไรมาในตัวโครงไม้เนี่ยมาดีอยู่แล้วนะครับเพราะไม่มีใครบ้ามาเปลี่ยนบันไดเนาะ
ครับ อืม อืมใช่ ถูกต้อง
นะครับเป็นสิ่งที่โครงการเนี่ยเขาใส่ใจไว้ให้เรานะครับและส่วนสำคัญที่สุดนะครับที่เราเอามากองไว้ตรงท้ายเลยอันนี้ไฮไลท์
ครับ ใช่เพราะว่าหน้าฝนเมื่อไหร่รั่วทุกหลังอืมก็คือส่วนของหลังคา
<laughs> ใช่นะครับ
บางคนเนี่ยไม่รู้ว่าหลังคาจริงๆอ่ะมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับผมหลังคาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นโครงหลังคาที่เป็นหลักๆจะเป็นพวกโครงเหล็กอ่ามีตัวอาเสก่อนเป็นตัวหลักนะครับมีแปรนะครับ
อืมอ่ะ ใช่ อ่ะ อ่ะฮะมีจันทัน
อ่าแปรแปรนี่คือแปรด้วยค้างคาวด้านใน
หลังคาฟุตบอลอันนั้นนะ
นะครับแล้วก็เป็นจันทัน
อ่ะ ครับอ่ะโดยรวมเนี่ยอันนี้เขาจะเรียกว่าโครงเหล็กแบบ
อ่า
Smart Truss นะครับมีความทนทานต่อแรงดึงได้สูงมากนะครับ
ครับ บางคนสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันดูเป็นสีอย่างนี้ที่บ้านชั้นหลังคาเหล็กเนี่ยเป็นสีดำ
อ่ะ อ่ะเพราะว่าเขามีการเคลือบสารกันสนิมอะไรต่างๆมาแล้ว
อืมพวกนี้เขาจะเป็นเขาเรียกเป็นพวกแบบกาวไนท์อ่าไม่เป็นสนิมนะครับ
ใช่ เรื่องหลังคาเนี่ยนอกจากเรื่องความแข็งแรงทนทานแล้วก็จะรั่วซึมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นห่วงในเรื่องของอะไรหน้าร้อนอ่า
ความร้อนความร้อนนะครับกันฝนละกันร้อนด้วยนะครับนี่
อืม
ใต้หลังคาเนี่ยมันก็จะมี gap ระหว่างฝ้านี่คือฝ้านะจะให้เห็น
อ่ะทำให้ดูนี่คือฝ้า
อ่าพวกนี้จะเป็น C-line นะครับผมและนี่คืออันนี้คือแผ่นฝ้า
อ่ะไอ้ที่เราบอกว่าเรามองเรามองไม่เห็นพวกงานหลังคาเนี่ยเพราะฝ้าเนี่ยมันปิดความเรียบร้อยไว้เนาะอย่างเช่นว่ามีการใช้ฉนวนกันความร้อนของ
ใช่
เอส ซี จี Stay Cool นะครับความหนานี่หกนิ้วเลย
ครับ ใช่
หนาตับเลยนะครับก็สามารถเขาเรียกว่าไงสะท้อนความร้อนออกไปได้ทันทีประมาณแบบ
ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
ก็เย็นบ้านเย็นประมาณ สามถึงสี่ องศาในทันทีเนาะซึ่งเยอะเลย
จริงๆจริงๆอ่ะถือว่าเย็นแล้วนะเพราะว่าด้วยหลังคาที่เขาใช้เป็นหลังคาเป็นโมเนีย
อืม อืม
ใช่ไหมครับตัวเนี้ยความร้อนเนี่ยผ่านมาได้ยากแล้วก็มันมีตัวนี้ support มีฝ้าอีกโอ้โห
ยิ่งเย็นไปใหญ่ยิ่งเย็นไปใหญ่
ใช่ไม่ต้องกังวลเลยเรื่องความร้อน
อ่ะ และถ้าพูดถึงการประหยัดพลังงานจริงๆเนี่ยก็จะประหยัดพลังงานไปได้มากกว่า
อืม
สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และได้รับฉลากเบอร์ห้าด้วยนะครับปลอดภัยสูงเป็นวัสดุที่ไม่ลามไฟไม่ก่อสารมะเร็งในมนุษย์และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับแต่สิ่งที่หลายคนอยากรู้แล้วฉันจะต้องไป
ใช่ คือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นมันเป็นเทรนด์ที่แบบว่าหลายๆบ้านก็ต้องมาหาทางติดโซลาร์เซลล์เพื่อประหยัดพลังงานประหยัดไฟแต่ว่าที่เนี่ยเขาไม่ต้องมาทำความยุ่งยากให้กับคุณเลยเขา
โซลาร์เซลล์เพิ่มไหม อ่าฮะอ่าฮะ นี่ ไม่ต้องมีช่างขึ้นไปปีนหลังคาติดตั้งระบงระบบไปพ่วงสายไฟใหม่
ใช่ เขาจัดสรรใช่เขาจัดสรรโซลาร์เซลล์มาให้ครับทุกบ้านคือมันก็ไปผูกกับโครงหลังคาที่มีอยู่แล้วเรียบร้อย
อ่าก็ไม่ต้องให้ช่างเขามาเอ่ยไม่ต้องกลัวการรั่วซึมภายหลังเอ่ยแล้วก็ได้คุณภาพมาตรฐานนะครับ
แล้ว ใช่แล้วก็นี่เขาผูกกับแอปของทางศุภาลัยไว้แล้ว
แล้วเราเปิดไฟเปิดแอร์ทุกตัวแบบนี้กินไฟไปประมาณ ห้าจุดห้า กิโลวัตต์นะครับก็เป็นการดึงพลังงานจากจากการไฟฟ้ามาประมาณสองจุดสอง
ครับ อืม
กิโลวัตต์นั่นเองนะครับ
เรื่องน้ำเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าภายในบ้านเนี่ยการต่อระบบน้ำต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกลักไก่กันได้ง่าย
ใช่ อืม อ่ะ
นี่อันนี้คือจำลองมาให้ดูเลยว่าในห้องน้ำเนี่ยเขามีการทดสอบน้ำซึมน้ำรั่วก่อน
ครับ อันนี้แซ่อันนี้แซ่น้ำให้ดูเนี่ย
ใช่คือแช่ให้ดูเลยว่ามันไม่ซึมลงมา
เจ๋งอ่ะ ใช่ไม่ซึมไม่ปริ้นออกมาไม่เลอะนะครับ
อ่า ใช่เพราะว่าระบบการซึมห้องน้ำเนี่ยปกติเวลางานก่อสร้างนะครับทาการซึมเสร็จต้องมีการขังน้ำเพื่อเทส
ครับ ซึ่งอีกอันนึงอันนี้เรามองเห็นได้ในบ้านทุกหลังเลยก็คือเวลาที่เรามีท่อเขาเรียกเป็นท่อ
ครับ อืม
พี วี ซี ท่อน้ำอะไรแบบนี้เนาะไม่ต้องเจาะรายละเอียดของขนาดท่อแล้วกันแต่มาตรงนี้ดีกว่านี่จุดแตกต่างเขาจะมีพวก
อ่ะ
hanger อันนี้ผมชอบมากอ่ะอันนี้คือ
ครับ
hanger เขาจะมีการรัดท่อต่างๆเพื่อประคองน้ำหนักนึกภาพว่าการใช้งานไป สามสิบสี่สิบ ปีอ่ะมันอาจจะมีการขยับสั่นหรืออะไรเงี้ย
ใช่คือต้องบอกให้เห็นว่าเวลาน้ำรั่วซึมจริงๆนะตั้งแต่ที่เราทำงานมามันไม่มีที่ท่อมันมาแตกนะครับ
อืม <laughs> แตกยากมาก
แตกยากมากพวกนี้มันมีมาตรฐานมันไม่แตกแต่ส่วนใหญ่ที่น้ำมันรั่วคือข้อต่อ
อ่ะ ข้อต่ออ่า
เวลามันเลี้ยวอะไรเงี้ยข้อต่อมันขยับกาวมันหลุดน้ำมันซึมออกเพราะฉะนั้นตัว
อ๋อ
hanger เนี่ยจะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นแบบตัวล็อกไม่ให้ขยับแล้วก็อันนี้เลยเขาผ่าตัด section ให้เห็นใช่คือปกติหลายบ้านมีกลิ่นย้อน
เรื่องน้ำเรื่องน้ำมาอันนี้ for them อันนี้คือห้องน้ำนะนี่คือกระเบื้องในห้องน้ำอ่ะแล้วเวลาเราอาบน้ำน้ำจะไหลลงมาตรงนี้ปึ๊บ
อ่าอ่านี่คือ ป๊าบปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีพวกตัวดักกลิ่นพวกอะไรที่อยู่ในท่อระบายน้ำเป็นตัวช่วยไม่ให้กลิ่นเนี่ยมันย้อนกลับขึ้นมาต้องบอกว่าบ้านเราเนี่ยระบบสาธารณูปโภคบ้านเราเนี่ยโคตรแย่นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาฝนตกเนี่ยส่วนใหญ่อะท่อน้ำระบายไม่ทันกลิ่นจะย้อนขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นตัวดักที่คอยช่วยลดเรื่องปัญหากลิ่นเหล่านี้ไปครับ
อ๋อ อ่า อ่ะฮะ อืม อืม เป็นไงครับเดินชมบ้านทั้งหลังแล้ว
รู้สึกว่าเรานอกจากจะมาดูคุณภาพของบ้านศุภาลัยแล้วเรายังได้ความรู้เพิ่มด้วยนะครับเพราะบางทีงานก่อสร้างบางอย่างต้องบอกว่าเรารู้แต่อาจจะแบบเห็นภาพไม่ชัด
อืม ถูกต้อง ผมว่าอยากให้ โครงการหมู่บ้านของประเทศไทยเนี่ยทำแบบนี้เยอะๆเนาะ
อืม ครับ
หมายถึงหาอะไรแบบเนี้ยมาแข่งกัน
อ่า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 
ในความหมายคือแบบบางทีอ่ะเราไปซื้อบ้านนะเนาะแล้วมักจะได้ชมแต่เปลือกแต่งที่เป็นแบบ
อืม
interior design อย่างเดียวเป็นบ้านตัวอย่างอย่างเดียวซึ่งอันนั้นอ่ะเอาไปใช้จริงไม่ได้มันเหมือนไม่ได้เอามาจากคิดมาจากชีวิตจริงอ่ะ
อือหือ อ่ะมันเป็นมันเป็น
ยังไงก็ไม่รู้
presentation เพื่อที่ทำให้แบบเออเรารู้สึกอยากจะเข้าไปอยู่ตรงนั้นเออคือคือเข้าใจในเรื่องของการตลาดครับแต่ว่าในเรื่องของชีวิตจริงความเป็นอยู่อ่ะก่อนจะไปถึงไลฟ์สไตล์ตรงนั้นอ่ะมันต้องมาพูดถึงความแข็งแรงความทนทานของบ้านก่อนต้องทำให้เราตายก่อนบ้านอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง
ลุ่มหลง ถูกครับถูกครับ อืม อ่า อ่านะครับซึ่งนับว่าแบรนด์ไอเดียของศุภาลัยเนี่ยก็เจ๋งมากนะครับเพราะว่าเขาเป็นการที่ว่า
ครับ ครับ
build for real life นะครับก็
อ่าสร้างมาจากชีวิตจริงไม่ได้เพ้อไม่ได้เพ้อฝัน
เออ อ่าไม่ได้เพ้อฝันไม่ได้ฟุ่มเฟือยไม่ได้อะไรคือเขาก็จะเอาวิถีชีวิตจริงๆการใช้งานจริงๆฟังก์ชันจริงๆที่คุณต้องการเนี่ยนำมาใส่ในตัวบ้านก่อนนะครับนี่เป็นใจความสำคัญที่สุดที่เรามาได้พบเจอกับ
ครับ อืม ครับ ใช่
Experience Home เนาะ
อ่าฮะ
นะครับที่โครงการนี้นะครับจึงทำให้เรามั่นใจในถึงเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับ บ้านที่ดีจะต้องเป็นบ้านที่แข็งแรง
อ่ะแข็งแรงทนทานเนี่ยมาเลย
อ่าแข็งแรงทนทานนี่คือต้องมีเลยเป็นแบบว่าเบสิกที่ต้องมีตามมาเรื่องความปลอดภัยนะครับ
อ่ะปลอดภัยต่อทั้งการใช้งานด้วยและปลอดภัยในเรื่องของสุขภาพด้วยเนาะ
อ่า ใช่วัสดุเคมีต่างๆครับแล้วก็สุดท้ายคือในเรื่องของการที่ช่วยประหยัดพลังงานเพราะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เราใช้ไฟฟ้าเยอะการลดความร้อนคือมันไม่ใช่หมายถึงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะ
ฮะ ใช่ อ่า ถูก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 
ในบ้านก็ต้องช่วยเรื่องของความลดความร้อน
ประตูหน้าต่างเอ่ยวัสดุที่ใช้เอ่ยฉนวนกันความร้อนเอ่ยการทำระบบผนังเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ครับ อ่าคือทุกอย่างอ่ะ detail มันสร้างรายละเอียดที่มันแตกต่างก็คือเป็นเรื่องขององค์ประกอบนั่นแหละ
จริงๆเนี่ยในลักษณะของบ้านของศุภาลัยเนี่ยจริงๆเขามีอีกหลายโครงการหลาย type หลายรูปแบบเล็กกลางใหญ่อะไรก็ว่าไปแต่ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยจะต้องตอบโจทย์ไปด้วยนะครับเขาเนี่ยจะมีการ
ครับ อืม
คิว ซี ด้วยนะครับถึงสามครั้งก่อนส่งมอบงานจะได้มาตรฐาน
ครับ ใช่
ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะครับ
เพราะแบรนด์เขามาถึงสามสิบหกปีแล้วเพราะฉะนั้นมันมีความมั่นใจถ้าคุณไม่เชื่อว่าเขาทำแบบนี้จริงหรือเปล่าซื้อบ้านมาคุณทุบได้เลยแต่ซ่อมเองแต่อย่าลืมนะซ่อมเองครับ
ใช่ ถูกครับผมอ่ะคราวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆที่สนใจนะครับสามารถมาเปิดประสบการณ์ด้วยตาด้วยมือด้วยประสาทสัมผัสของตัวเองได้ที่โครงการศุภาลัยเรควิว
อ่า ศรีสมาน
ปทุมธานีครับ
อ่าเกือบไปเกือบไปเกือบไปครับผม
อ่ะแล้ว
ผมมาบ่อยแถวนี้ครับ
ก็นับว่าวันนี้ Roommaker มาเปิดหูเปิดตาเนาะแล้วก็ได้มาจับสัมผัสได้มา
ครับ
checklist ได้มาตรวจคุณภาพบ้านด้วยตาตัวเองนะครับแต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจนะครับจริงๆเนี่ยทางศุภาลัยเนี่ยก็ได้มาตรฐานนี้คุณภาพนี้ครอบคลุมทั้งประเทศนะครับทุกโซนทั่วประเทศเนี่ยเขามีบ้านอยู่แล้วนะครับก็ลองไปดู
อืม ใช่ ครับ อ่า ก็อยาก ใช่ก็อยากจะฝากแฟนๆรายการหรือว่าใครที่รักบ้านหรืออยากจะมีบ้านอยากจะสร้างบ้านครับก็กดไลค์กดแชร์อยากให้
ใช่เลย
save คลิปนี้ไว้เลยเพราะมันมีประโยชน์จริงๆไม่ว่าคุณจะมาซื้อโครงการที่เขาได้มาตรฐานอยู่แล้วหรือบางคนอาจจะต้องสร้างบ้านเองหรืออะไรก็แล้วแต่ก็อยากให้ดูแนวทางการก่อสร้างแบบนี้ไว้นะครับเป็นเป็น
อืม อืม
standard เอออย่างน้อยก็คุณจะได้พอมีความรู้แบบไป
อืม
defend ไปชนกับช่างบ้าง หรือว่าไปข่มเพื่อนข้างบ้านบ้างนิดนึงอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ แต่เอาเป็นว่านะครับใครที่อยู่อาศัยในบ้านของศุภาลัยอยู่นะครับก็ฝากคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะว่าอยู่ที่ไหนจังหวัดไหน
ครับ อ่ะ
location เป็นยังไงชื่อโครงการเป็นไงแล้วก็อยู่แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช่ อ่าทุบแล้วเจอเหล็กกรงไก่แบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมอืม
ไม่ต้องไปทุบก็ได้นะครับแต่เอาเป็นว่าวันนี้
อ๋อ
The Roommaker
ครับ
และบ้านของศุภาลัยในหลังนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมเลยกับบ้าน
ครับผม
Experience Home แบบนี้นะครับสามารถเข้าไปชมด้วยตาตัวเองได้นะครับลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
ครับ ครับ